สวัสดีครับผมอยู่กับพี่ป่วนคนดีคนเดิมนะครับกับรายการเปิด Profile My Little Pony วันนี้เราก็อยู่กับน้องจูนิเฟอร์มอนทราสนั่นเองนะครับผมสาวแว่นสุดน่ารักนะครับผมตัวร้ายจากภาค My Little Pony Equestria Girl นะครับผมซึ่งเธอเป็นใครงั้นเราก็ไปทำความรู้จักกับเธอกันเลยครับผมไปกัน น้องจูนิเฟอร์มอนทราสน้องเป็นมนุษย์นะครับผมน้องมีสีผิวสีครีมนะครับผมแล้วก็มีสีผมสีเขียวน้ำทะเลนะครับผมแล้วก็มีสีเขียวนกเป็นน้ำนะครับตัดพาดผ่านอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วเธอก็ยังมีดวงตาสีน้ำเงินสุดเข้มเป็นประกายสุดน่ารักด้วยนะครับผม แล้วน้องก็มี cutie mark เป็นรูปบลูเบอร์รี่นะครับผมสุดน่ารักน่ารับประทานมากเลยนะครับและทุกคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าน้องมีร่างลูกม้าหรือเปล่านะครับผมร่างลูกม้าของน้องก็หน้าตาแบบนี้ไงล่ะครับนี่เป็นรูป fan art นะครับผมแต่ถ้าจะเป็น official เลยก็คือรูปนี้นะครับผมเป็นรูปที่ติดอยู่ข้างกล่องของเล่นของน้องนะครับฟังไม่ผิดหรอกครับน้องมีของเล่นของน้องด้วยนะครับเป็นเซตโรงหนังน้อยๆสุดน่ารักนะครับซึ่งพี่ป่วนก็ซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมรอรีวิวได้เลยแล้วน้องจูนิเฟอร์ของเรานะผมก็มีอีกร่างหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นร่างที่ร้ายกาจทรงพลัง แล้วมีชื่อว่าจูนิเฟอร์มอนทราสนั่นเองนะครับผมซึ่งน้องจูนิเฟอร์ของเรานะครับผมได้มาปรากฏตัวครั้งแรกใน My Little Pony Equestria Girl นะครับผมในตอนที่มีชื่อว่า Movie Magic หรือชื่อไทยภาพยนตร์เวทมนต์นั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เราก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยเรื่องราวทั้งหมดก็เริ่มต้นที่กองถ่ายนะครับผมกองถ่ายหนังเรื่อง Daring Do นั่นเองนะครับผมซึ่งกลุ่มสาวๆของเรานะครับผมได้รับบัตรเชิญนะครับจากคุณลุงผู้กำกับที่มีชื่อว่า Canter Zoom นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาเป็นศิษย์เก่าค่าย Everfree นะครับก็เลยทำให้กลุ่มสาวๆนะครับได้เข้ามาเที่ยวที่กองถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับผมผู้กำกับนะครับกำลังพากลุ่มสาวๆของเรานะครับเดินทัวร์ลงถ่ายหนังอยู่นั่นเองนะครับผมทีมงานของเขานะก็ได้วิ่งมาบอกว่า costume นะครับของ Daring Do นะครับที่ต้องใส่ในฉากนะครับได้หายไปนะครับผมก็เลยทำให้ผู้กำกับนะครับเลยบอกให้กลุ่มสาวๆไปเดินเที่ยวชมกันเองนะครับผมซึ่งกลุ่มสาวๆของเรานะครับผมก็ได้แยกกันไปเที่ยวกันคนละทิศคนละทางนะครับผมซึ่งน้องฟัตเตอร์ชายของเรานะครับกับน้องลาริตี้นะครับไปพบกับดาราที่มารับบทเป็น Daring Do นะครับเธอมีชื่อว่าเชฟนัทแมกนิฟิโกนั่นเองนะครับผมเจ๊แกกำลังปี๊ดแตกอยู่พอดีนะครับผมซึ่งกลุ่มสาวๆคนอื่นนะครับผมน้องซันเซ็ตชิมเมอร์นะครับกับน้องแอปเปิลแจ็คของเรานะครับผมไปดูฉากถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับผมส่วนน้องพิงกี้พายนะครับผมกับเจ้าสไปซ์นะครับผมไปตามหาน้ำพุช็อกโกแลตนะครับผมแต่พวกเขาไม่เจอนะครับพวกเขาดันไปเจอช็อกโกแลตบาร์นะครับผมพวกเธอก็ก็กินกันจนหมดเลยนะครับผมซึ่งช็อกโกแลตบาร์พวกนั้นนะครับเป็นของคุณเชฟนัทนั่นเองนะครับผมซึ่งการที่เราไปกินขนมของคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับคำอนุญาตนะครับมันเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยนะครับผมน้องๆหนูๆอย่าทำนะครับส่วนน้องทไวไลท์กับน้องเรนโบว์แดชนะครับผมไปดูพล็อตถ่ายทำภาพยนตร์นะครับนั่นก็คือกระทาสามชิ้นนะครับที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์นั่นเองครับผมในขณะที่พวกเธอกำลังดูอยู่นั่นเองครับก็ได้มีคนคนหนึ่งนะครับมาทักพวกเธอเขาคนนั้นก็คือน้องจูนิเฟอร์มอนทัสของเรานั่นเองนะครับผมสาวแว่นสุดน่ารักของเรานั่นเองนะครับซึ่งน้องได้ออกมาแนะนำตัวกับสาวๆของเรานะครับผมซึ่งเธอได้บอกว่าเธอเป็นหลานสาวผู้กำกับนะครับผมและเธอก็มีหน้าที่นะครับในการดูแลพล็อตและก็สิ่งของต่างๆที่อยู่ในกองถ่ายนี้เนี่ยนะครับผมรวมทั้งกระทาสามชิ้นนี้ด้วยนะครับผมและเธอก็ยังบอกด้วยว่าเธออยากจะแสดงเป็นไดลิ่งดูมากๆเลยนะครับแต่ลุงของเธอนะไม่ยอมให้เธอแสดงนะเพราะว่าเธอยังเด็กเกินไปที่จะแสดงบทบาทนี้นะครับผม แล้วเธอนะครับก็ได้มาขิงทไวไลท์นะครับว่าเธอได้เจอกับเยเคเยลิงตัวจริงนะครับผมแล้วก็ขอลายเซ็นเธอมาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วเธอก็ครับก็ได้ชวนสองสาวนะครับไปดูพล็อตของการถ่ายทำเรื่องนี้นะเพิ่มอีกนะครับผมซึ่งมันอยู่ในอีกสตูดิโอนึงนะครับแต่ล็อกอยู่นะครับผมเธอก็เลยได้โชว์ว่าเธอมีกุญแจนะครับที่สามารถเข้าได้ทุกสตูดิโอนะครับทุกห้องทุกที่นะครับในกองถ่ายนี้นั่นเองนะครับผมผู้กลุ่มสาวๆนะครับก็เลยตามน้องจูนิเฟอร์ไปนะครับผมและพอกลุ่มสาวๆนะครับเที่ยวกันจนหนำใจแล้วครับแล้วพวกเขานะครับก็ได้มานั่งชมการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับผมในขณะที่กำลังถ่ายทำภาพยนตร์อยู่นั่นเองนะครับผมพล็อตด้านหลังนะครับที่เป็นภูเขาไฟยักษ์นะครับก็ถล่มลงมานะครับผมเลยทำให้การถ่ายทำภาพยนตร์นะครับต้องหยุดลงชะงักลงนะครับแล้วน้องเรนโบว์แดชของเรานะครับผมก็ได้วิ่งมาแจ้งข่าวกับผู้กำกับนะครับว่าพล็อตที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้นะครับผมกระทายาลิกทั้งสามชิ้นนะครับได้หายไปนะครับพร้อมกับน้องจูลิเฟอร์นะครับที่วิ่งตามมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เลยนะครับทำให้การถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ครับต้องหยุดชะงักลงอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วนะครับผมก็เลยทำให้น้องทไวไลท์นะครับรู้สึกสงสัยนะครับว่าทำไมถึงมีเหตุการณ์อะไรมากมายนะครับเกิดขึ้นกับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับอย่างเริ่มต้นตอนที่พวกเธอเข้ามานะครับพวกเธอก็ได้ได้ยินชุดพ็อปที่ไว้ใส่การถ่ายทำนะครับได้หายไปนะครับแถมไม่พอตอนนี้ภูเขาไฟนะครับก็ได้ถล่มพังลงมาอีกแล้วก็พ็อปที่สำคัญที่สุดสามชิ้นนะครับก็หายไปอีกนะครับผมก็เลยทำให้พวกเธอนะครับสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมานะครับผมพวกกลุ่มสาวๆนะครับก็เลยมาปรึกษากันนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรนะครับซึ่งน้องซันเซ็ตของเรานะครับก็ได้พูดว่าทุกเหตุการณ์ทุกอย่างนี้มันเหมือนกับพยายามทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับถ่ายทำไม่เสร็จนะครับผมก็เลยทำให้น้องฟลัตเตอร์ชายนะครับกับน้องราริตี้นะครับผมได้นึกขึ้นมาได้ว่าตอนที่เธอไปหาเชฟนัทนะครับตอนนั้นเธอเชฟนัทเขากำลังโมโหปี๊ดแตกอยู่เลยนะครับผมแล้วก็บ่นเรื่องเกี่ยวกับการยกเลิกการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับผมซึ่งน้องพิงกี้พายนะครับผมก็ได้เข้ามาว่าเธออาจจะโมโหเรื่องที่ช็อกโกบาร์ของเธอนะครับหายไปทั้งหมดก็ได้นะครับผมเจ้าสไปร์นะครับก็เลยสารภาพว่าพวกเราแอบกินกันไปนิดหน่อยนะครับผมไอ้นิดหน่อยของเขานี่คือเล่นหมดลังเลยนะฮะแล้วน้องซันเซ็ตของเรานะครับผมก็นึกขึ้นได้ว่าตอนที่เธอไปดูฉากภูเขาไฟนะครับพร้อมกับแอปเปิลแจ็คครับเธอก็พบซองขนมช็อกโกบาร์นะครับยี่ห้อเดียวกันกับที่เจ้าสไปกับน้องพิงกี้นะครับแอบกินเข้าไปนะครับก็เลยทำให้หลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับชี้นำไปที่ทางคุณเชฟนัทนะครับที่ต้องการทำให้หนังเรื่องนี้นะครับถ่ายทำไม่เสร็จนั่นเองนะครับผมแล้วน้องเรนโบว์แดชนะผมก็ได้พูดขึ้นมาว่าเราต้องตามหาไม้กระทานะครับทั้งสามอันให้เจอก่อนนะครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งนะครับผมแล้วน้องราริตี้นะผมก็ได้ออกข้อเสนอมานะครับบอกว่าการที่เชฟนัทนะครับจะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับหยุดการถ่ายทำนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเชฟนัทเขาเป็นดาราที่ดีมากๆนะครับผมไม่มีทางทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับหยุดถ่ายทำได้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วน้องซันเซ็ตชิมเมอร์ของเรานะครับผมก็ได้พูดมาว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปดูกันได้เห็นกับตาเลยไหมว่าสิ่งที่ราริตี้พูดนั้นเป็นจริงหรือเปล่านะครับผมสาวๆของเรานะครับก็เลยแยกออกเป็นสองทีมนะครับผมทีมที่หนึ่งนะครับจะไปตามแอบดูเชฟนัทนะครับผมส่วนอีกทีมนึงนะครับก็จะตามหาไม้กระทาทั้งสามอันที่หายไปนั่นเองนะครับผมในขณะที่กลุ่มสาวๆนะผมแยกย้ายกันตามหาไม้กระทากันอยู่เนี่ยนะครับผมอยู่ดีๆก็มีคนใส่ชุดผ้าคลุมดำนะครับออกมาปรากฏตัวให้กับกลุ่มสาวๆเห็นนะครับผมเรนโบว์แดชนะครับก็เลยตะโกนบอกว่าให้จับเขาคนนั้นเอาไว้นะครับผมและฉากการไล่ล่าสุดเมามันก็ได้เริ่มต้นขึ้นมานะครับผมกลุ่มสาวๆของเรานะครับผมก็วิ่งไล่จับคนที่ใส่ผ้าคลุมดำคนนั้นนะครับไปทั่วทั้งสตูดิโอโรงหนังเลยนะครับผมจนกลุ่มสาวๆนะครับไป ถึงสตูดิโอการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ Power Pony นะผมกลุ่มสาวๆเลยถูกจับให้แต่งตัวเป็น Power Pony นะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมไอ้เจ้าพ่อคุมดำก็ปรากฏตัวออกมาอีกนะครับผมเลยทำให้กลุ่มสาวๆต้องวิ่งไล่จับกันอีกรอบหนึ่งครับจนไปถึงสตูดิโอที่ถ่ายทำเรื่องอะไรนะพิงกี้
ฮะไม่รู้จริงเหรอ นี่เป็นฉากหนังเรื่องพายุกับด้านข้างของพุดดิ้งไง
เป็นชื่อหนังที่แปลกๆดีนะแต่ก็นะเป็นหนังที่พิงกี้ชอบในขณะที่กลุ่มสาวๆของเรานะผมกำลังยืนงงกับชื่อหนังของน้องพิงกี้อยู่นี่นะครับผมไอ้เจ้าพ่อคุมดำนะครับก็เลยใช้ตะข่ายครับในการโจมตีกลุ่มสาวๆของเรานะครับผมส่วนน้องเรนโบว์แดนนะครับที่ไม่โดนตะข่ายคุมนะครับก็ได้ใช้พลังเวทมนต์ของเธอนะครับวิ่งไปไล่จับไอ้เจ้าคนร้ายนะครับผมแต่กลายเป็นว่าเธอนะครับวิ่งตามไปจนถึงห้องห้องหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นห้องเก็บของนะครับแล้วเธอก็ไปพบกับชุดของไดลิงดูนะครับที่หายไปนะครับเธอก็เลยสงสัยว่าทำไมมันถึงมาอยู่ในห้องนี้ได้นะครับผมในขณะเดียวกันได้เองนะครับเธอก็ถูกขังไว้ในห้องนี้นะครับด้วยคนร้ายนะครับผมใช้กุญแจล็อกห้องนี้ไว้ทำให้เธอออกไปไหนไม่ได้นะครับผมและกลุ่มสาวๆนะครับหลังจากออกมาจากตะข่ายได้แล้วครับก็ออกมาตามหาเรนโบว์แดนนะครับว่าเรนโบว์แดนหายไปไหนนะครับผมน้องพิงกี้นะครับก็บอกให้วิ่งตามรอยช็อกโกแลตไปเลยนะครับผมก็เลยไปเจอน้องเรนโบว์แดนนะครับถูกจับขังไว้ในห้องนั่นเองนะครับผมน้องทไวไลท์นะครับผมก็ได้ใช้พลังเวทมนต์ของเธอนะครับในการไขปลดล็อกกลอนประตูออกมานะครับผมเลยทำให้น้องเรนโบว์แดนสามารถออกมาจากห้องเก็บของได้นั่นเองนะครับผมและน้องเรนโบว์แดนนะครับผมก็ได้เล่าให้กลุ่มสาวๆฟังว่าเธอเข้ามาติดในห้องนี้ได้ยังไงนะครับผมและน้องซันเซ็ตชิมเมอร์นะครับเขาก็ถามว่าชุดที่เธอถืออยู่นั้นใช่ชุดของไดลิงดูนะครับที่หายไปหรือเปล่านะครับน้องเรนโบว์แดนก็บอกว่าใช่นี่คือชุดที่หายไปนะครับผมและน้องทไวไลท์ของเรานะครับผมก็ได้รวบรวมเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับมาปะติดปะต่อกันนะครับจนทำให้เธอได้รู้ว่าใครกันแน่นะครับที่เป็นคนร้ายตัวจริงในเหตุการณ์นี้นั่นเองนะครับผมและเธอก็ได้บอกกลุ่มสาวๆนะครับตอนนี้เธอรับรู้แล้วนะครับว่าคนร้ายที่แท้จริงเขาเป็นใครนะครับแต่ต้องให้คนคนหนึ่งนะครับช่วยในการจับกลุ่มคนร้ายคนนี้ให้ได้นั่นเองนะครับผมเขาคนนั้นก็คือผู้กำกับแคนเทอร์ซูมนั่นเองนะครับผมและเราก็ไปดูการไขคดีของน้องทไวไลท์กันเลยดีกว่านะครับผมไปกัน
เจอชุดนี้ในตู้เสื้อผ้าเหรอ
แต่ไม่เจอเรลลิกซ์ เราคิดว่าหัวขโมยยังไม่มีโอกาสย้ายมันออกไป เราจึงอยากขออนุญาตคุณหาเรลลิกซ์ในฉากหมู่บ้านไทรคอนเนอร์ อาจเจอเบาะแสที่จะพาเราไปยังที่ซ่อนก็ได้
แน่นอน เชสนัท ผมอยากให้คุณแต่งหน้าทำผมให้เสร็จ ทันทีที่ได้เรลิกซ์เราจะถ่ายทำกันต่อ
ฮะ เดี๋ยวก็รู้
จูนิเปอร์
นี่ อ๋อ
ช่วยไปทำสมูทตี้หน่อย ฉันมั่นใจว่าทุกคนจะต้องกระหายน้ำแน่
จะไปทำเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ใช่เชสนัท
ฮะ เอ้ยอ๋อดูสิ ฉันหาเรลิสเจอแล้ว เพราะเธอขโมยมันไปยังไงล่ะ
เขาเอ่อคงไม่ทำหรอก
เขาทำได้ และทำแล้ว เขาไม่คิดว่าเรนโบว์แดชจะมาที่ฉากหมู่บ้านไทรคอนเนอร์ ก่อนที่เขาจะแอบเอาเรลลิกซ์ไปซ่อนไว้ในที่ปลอดภัย เขาก็เลยจำใจซ่อนมันไว้ในที่ที่เขาจะหามันเจอ หายไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
แต่เขารู้ว่าซ่อนที่นั่นไม่ได้และเมื่อมีโอกาสเขาเลยพยายามย้ายมันไปที่อื่น แต่โชคไม่เข้าข้างเขาเพราะเราเห็นเขาซะก่อนแต่เพราะจูนิเปอร์รู้จักสตูดิโอนี้ดีเหมือนบ้านของเขาเองจึงสามารถลวงเราให้พลัดหลงกับเรนโบว์แดช อยู่พักหนึ่ง แต่เมื่อเรนโบว์แดชรู้ว่าเขากำลังจะวิ่งไปที่ไหนเขาเลยขังเรนโบว์แดชไว้เพราะว่าเขาเป็นเพียงคนเดียวที่ถือกุญแจของทุกห้องในสตูดิโอนี้ทำให้เขามีเวลาพอจะเอาเรลิกซ์ไปซ่อนที่อื่น
เออ รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าเป็นเขา
ฉันเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดก็ตอนที่ฉันปลดล็อกประตูช่วยเธอออกมาแต่ฉันรู้ว่าจูนิเปอร์ไม่มีวันยอมรับแน่ว่าขโมยเรลิกซ์ไป
นอกเสียจากว่าเขาจะถูกจับได้แต่ที่เขาพยายามย้ายที่ซ่อน
เพราะงั้นฉันเลยบอกให้คุณสั่งเขาไปทำสมูทตี้ เขาก็เลยคิดว่าเขามีโอกาสที่จะย้ายเรลิกซ์ไปซ่อนไว้ในที่ที่เราไม่มีวันจะหามันเจอ
อืม แต่แทนที่ทุกคนจะค้นฉากหมู่บ้านไทรคอนเนอร์ทุกคนกลับแอบสะกดรอยตามฉันมาที่นี่
เธอทำแบบนี้ไปทำไม
หนูขอโทษโอเคหนูขอโทษหนูแค่ทนเชสนัทไม่ไหว
อ๋อ
เขามักจะกินช็อกโกแลตไส้เนยถั่วอัดแท่งนำเข้าสิ่งเดียวที่หนูชอบจนหมดเกลี้ยง
เออ เออ แต่นั้นไม่ใช่เหตุผลที่เธอจะ
และหนูก็โมโหลุงที่ cast เขาเล่นเป็นแดริ่งดูหมายถึงหนูบอกลุงซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าหนูอยากเล่นเป็นแดริ่งดูมากขนาดไหนแต่ลุงไม่ฟังหนูเลย
แต่จูนิเปอร์หลานเด็กมากหลานไม่มีประสบการณ์เลย
หนูรู้ แต่หนูคิดว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นเชสนัทจะไม่แสดงหนังเรื่องนี้ต่อ และลุงจะให้โอกาสหนู
ไม่เพียงแค่จะทำให้การถ่ายทำหนังนักแสดงและทีมงานถ่ายทำหนังเป็นอันตรายนะแต่หลานยังโกหกลุงด้วยและฉวยโอกาสจากความไว้ใจของลุง
หนูรู้ และหนูก็เสียใจ หนูไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใครและหนูตั้งใจจะคืน prop ทั้งหมดทันทีที่เชสนัทถอนตัวหวังว่าลุงจะให้อภัยหนู
เธอเป็นหลานลุงจูนิเปอร์แน่ละว่าลุงยกโทษให้ได้แต่ลุงเสียใจที่จะบอกว่าห้ามเธออยู่ในฉากอีกและคงใช้เวลาอีกนานมากก่อนตัดสินใจเธอกลับมาที่นี่
เฮ้ย
กุญแจ
น้องจูนิเฟอร์ของเราก็ได้รับกรรมตามที่เธอก่อไว้นั่นเองนะครับผมส่วนกลุ่มสาวๆของเรานะครับผมก็ได้รับเป็นรางวัลนะครับในการที่ได้มาแสดงเป็นตัวประกอบนะครับในเรื่องไดลิ่งดูนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ากลุ่มสาวๆเราแสดงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
เจ้าต้องยื่นดาบแห่งเทาโอริโอซ่ามาให้ข้า
แต่ข้าไม่คิดเช่นนั้นสทอลเวิร์ด
เจ้าเป็นคนเลือกเองนะโฮสเทียมพิโอโบเรเกเตมิฮิคูโดวอโล ยอมแพ้ซะดาริงดู ดาบนั่นต้องเป็นของข้า เฮ้ย
สุดยอดไปเลยดาริงดู
ขาด อีกแล้ว
ยื้อเอ่อโทษที
ก็ทำไงได้น้องเรนโบว์แดชเขาเป็นติ่งไดลิ่งดูนี่นะและน้องจูนิเฟอร์ของเรานะผมก็ได้กลับมาล้างแค้นกลุ่มสาวๆนะครับในตอนที่มีชื่อว่ากระจกวิเศษนั่นเองนะครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นก็ไปรับชมรับฟังกันต่อได้เลยเรื่องราวทั้งหมดก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับผมที่กำลังจะมีการฉายหนังเรื่องไดลิ่งดูที่กลุ่มสาวๆของเรานะครับผมไปแสดงเป็นตัวประกอบมานั่นเองนะครับผมน้องจูนิเฟอร์ของเรานะครับผมหลังจากที่ถูกลุงของเธอนะครับไล่ออกจากกองถ่ายนะครับเธอก็ได้มาเป็นเด็กขายตั๋วหน้าโรงหนังนะครับผมซึ่งเป็นงานที่ลุงของเธอหามาให้เธอทำนะครับน้องจูนิเฟอร์ของเรานะครับผมถึงจะมีงานใหม่ทำแล้วก็ตามนะเธอก็ยังโกรธกลุ่มสาวๆอยู่นะครับว่าทำให้เธอนะครับต้องมากลายเป็นเด็กขายตั๋วนั่นเองนะครับผมเธอนะครับได้ระบายความโกรธของเธอนะครับโดยการพังโปสเตอร์หนังไดลิ่งดูนะครับที่มีรูปกลุ่มสาวๆแปะอยู่ด้านล่างนิดเดียวนะครับผมในขณะเธอกำลังพังรูปโปสเตอร์อยู่นั่นเองนะครับผมรุ่นพี่ของเธอนะครับก็ได้วอลมาบอกเธอว่าให้กลับไปทำงานขายตั๋วได้แล้วนะครับผมในขณะที่เธอกำลังเดินกลับไปที่ทำงานของเธอนะครับเธอก็ได้ไปพบกับกระจกอันนึงนะครับที่มีพลังเวทมนต์ของอีเควเทียสิงสู่อยู่นั่นเองนะครับกระจกนี่แหละครับจะทำให้เธอมีพลังในการล้างแค้นกลุ่มสาวๆของเรานั่นเองนะครับผมแล้วเราก็ตัดฉากไปที่ศูนย์อาหารนะครับผมน้องซันเซ็ตชิมเมอร์ของเรานะผมกำลังเขียนสมุดบันทึกนะครับเพื่อส่งข้อความหาน้องทไวไลท์นะครับที่อยู่จักรวาลลูกม้านั่นเองนะครับผมในขณะที่เธอกำลังเขียนอยู่นั่นเองนะครับหน้ากระดาษของเธอก็ได้หมดลงนะครับผมก็เลยทำให้เธอนะครับตัดสินใจที่จะข้ามไปทางโลกลูกม้านะครับเพื่อจะไปเอาสมุดบันทึกเล่มใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งกลุ่มสาวๆนะครับก็ได้เข้ามาทักทายน้องซันเซ็ตนะครับว่าวันนี้คือวันที่ภาพยนตร์ของเธอนะครับที่พวกเขาไปแสดงมาเป็นตัวประกอบนะครับผมกำลังจะเข้าฉายนะครับก็เลยชวนน้องซันเซ็ตนะครับไปชมภาพยนตร์นะครับส่วนน้องซันเซ็ตนั้นก็ได้บอกปฏิเสธไปนะครับว่าเดี๋ยวจะเข้าไปชมทีหลังนะครับเธอต้องการจะข้ามไปโลกฝั่งนู้นนะครับเพื่อไปเอาหนังสือบันทึกเล่มใหม่ก่อนนะครับแล้วเธอจะไปรับชมภาพยนตร์กับกลุ่มสาวๆของเรานั่นเองนะครับผมแล้วเราก็ไปดูน้องเจนนิเฟอร์กันหน่อยนะครับว่าน้องเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับน้องเจนนิเฟอร์ของเรานะครับกำลังนั่งส่องกระจกอยู่นะครับซึ่งกระจกบานนั้นนะครับเป็นกระจกที่มีเวทมนต์ของอีเควเทียสิงสู่อยู่นั่นเองนะครับผมเลยทำให้น้องเจนนิเฟอร์นะครับเห็นตัวเองนะครับตอนที่ได้กลายเป็นดาราดังนะครับอยู่ในกระจกนั่นนะครับในขณะที่เธอกำลังฟินอยู่กับการมองเห็นตัวเองในกระจกนะครับผมรุ่นพี่ของเธอนะครับก็ใช้ให้เธอนะครับไปกวาดป๊อปคอร์นที่มีเด็กคนหนึ่งทำหกไว้ด้านหน้าโรงหนังนะครับผมซึ่งน้องเจนนิเฟอร์นะครับก็ต้องไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเธอจะโดนไล่ออกนั่นเองนะครับผมในขณะที่เธอกำลังจะกวาดนั่นเองนะครับเธอก็ได้เอากระจกขึ้นมาส่องหน้าตัวเองครั้งนะครับแล้วเธอก็บ่นว่าอยากจะให้ป๊อปคอร์นพวกนี้ได้หายไปจังเลยนะครับผม แล้วกระจกเวทมนต์ของเธอนะครับก็ได้ดูดป๊อปคอร์นพวกนั้นนะเข้าไปอยู่ในกระจกจนหมดเลยนะครับเลยทำให้เธอได้รับรู้ว่ากระจกนี้นะครับมันมีพลังวิเศษอยู่นั่นเองนะครับผมและเราก็ตัดฉากไปที่น้อง Sunset Shimmer ของเรานะครับผมไปยืนอยู่หน้าประตูมิตินะครับที่เชื่อมระหว่างโลกของเธอกับดินแดนเอเควสเทรียนะครับเพื่อจะข้ามไปเอาสมุดบันทึกเล่มใหม่นี่นะครับผมในขณะที่เธอข้ามประตูมิติไปนะครับผมเธอก็ได้ไปพบกับน้อง Starlight Glimmer ของเรานะครับผมที่ยืนรอเธออยู่แล้วนะครับหน้าประตูมิตินะเพื่อจะส่งหนังสือให้กับเธอนั่นเองนะครับผมแล้วด้วยความที่น้องซันเซ็ตนะครับอยู่ในร่างมนุษย์มานานมากนะครับเลยทำให้เธอลืมวิธีการใช้เวทมนต์นะครับในการหยิบสิ่งของนะครับแต่เธอก็กลับมาใช้ได้ภายในแป๊บหนึ่งนะครับผมก็นะคนเรามันชินตอนอยู่ในร่างมนุษย์นะครับร่างมนุษย์มันมีมือเนาะพออยู่ในร่างม้ามันมีแค่กีบมันหยิบหนังสือไม่ได้และทีนี้นะครับผมด้วยความเหงาและความเบื่อนะครับของน้อง Starlight นะครับน้องก็เลยได้ใช้ skill ความน่ารักของเธอนะครับในการอ้อนน้องซันเซ็ตนะครับเพื่อจะขอไปโลกฝั่งนู้นบ้างนั่นเองนะครับผมส่วนน้องซันเซ็ตนะครับก็ได้ตัดสินใจนะครับพาน้อง Starlight นะครับข้ามมาดังโลกมนุษย์นั่นเองนะครับผมเพราะว่าเธอไม่เคยเห็นน้อง Starlight นะครับในร่างมนุษย์ฝั่งนู้นเลยนะครับผมแล้วเราก็ไปดูกันเลยนะครับว่าน้อง Starlight ของเรานะครับพอข้ามไปโลกมนุษย์แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับผม
โอ้เกิดอะไรขึ้น
ครั้งแรกมันจะแปลกๆหน่อย แต่เดี๋ยวเธอก็ชินเอง
อ๋อ เอ้ยเออเออ
เออ
สวัสด
เอ้ย
ี
เฮ้
นี่มันคือ
มือ
แล้วเกิดอะไรกับกีบเท้าฉัน
เท้า เรียกว่าเท้า จำได้ไหมตอนที่ฉันบอกว่าเธอต้องพรางตัว ถึงเวลาที่เธอต้องทำตัวเนียนๆแล้วล่ะ
ใช่ <laughs> ทำตัวเนียนๆ อืม
อ๋อ ตายแล้ว
อ๋อ
ดูสิ เดินสี่ขา
เธอพูดเองว่าฉันเป็นสิ่งล่อใจที่ดี
แล้วเราก็ตัดฉากไปดูน้องจูนิเฟอร์ของเรานะผมซึ่งน้องจูนิเฟอร์นะครับกำลังพยายามใช้พลังที่อยู่ในกระจกนะครับในการทำความสะอาดป๊อปคอร์นอีกแล้วนะครับผมแล้วในขณะที่เธอกำลังฝึกใช้เวทมนต์อยู่ในนี้นะครับผมพวกกลุ่มสาวๆนะก็ได้มาเจอกับเธอที่อยู่หน้าโรงหนังนะครับผมและกลุ่มสาวๆนะก็เลยถามว่าทำไมเธอถึงมาทำงานอยู่ที่นี่ได้นะครับเธอก็เลยบอกว่าลุงของเธอได้ฝากให้เธอทำงานนี้นั่นเองนะครับผมและน้องพิงกี้ของเรานะผมก็ได้ถามน้องจูนิเฟอร์ว่าเธอได้รับบัตรเชิญเข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้หรือเปล่านะน้องจูนิเฟอร์ก็ตอบว่าเธอไม่ได้รับบัตรเชิญนะครับผมแต่เธอได้เล่าว่าลุงของเธอนะครับรู้สึกผิดที่ไล่เธอออกนะครับก็เลยฝากงานที่นี่นะครับให้เธอทำแทนนะครับผมและอยู่ดีๆนะครับผมโบแดนนะครับก็พูดออกมาว่าถ้าวันนั้นเธอไม่ก่อเรื่องขึ้นมานะเธอก็คงได้มาดูภาพยนตร์กับพวกเราแล้วนะครับผมน้องจูนิเฟอร์ของเรานะครับก็เลยปี๊ดแตกโมโหขึ้นมานะครับแล้วน้องจูนิเฟอร์นะครับก็ได้พูดว่าก็เป็นเพราะพวกเธอนั่นแหละที่ทำให้ฉันไม่ได้แสดงเป็นไดลิ่งดูนะครับเลยทำให้เธอนะครับไม่ได้กลายเป็นดาราดังเหมือนที่ในกระจกนี้บอกเธอนะครับผมและเธอก็ได้ยื่นกระจกให้กลุ่มสาวๆดูนะครับผมแต่กลุ่มสาวๆของเรานะครับไม่เห็นรูปอะไรเลยในกระจกนะครับเห็นแค่เงาของพวกเธอเองนะครับผมแล้วน้องจูนิเฟอร์นะครับก็เลยโมโหนะครับแล้วก็เลยพูดว่าอยากจะให้พวกเธอหายไปตลอดกาลนะครับผมกระจกนั้นก็เลยได้ดูดกลุ่มสาวๆของเรานะครับเข้าไปในกระจกนะครับทั้งหมดเลยนะครับผมเหลือแค่เข็มกลัดของน้องฟัตเตอร์ชายอย่างเดียวนะครับที่ตกอยู่บนพื้นนะครับผม แล้วก็ทำให้น้องจูนิเฟอร์ของเรานะครับผมรู้วิธีการใช้กระจกเวทมนต์นี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมแล้วเราก็ตัดฉากไปที่กลุ่มสาวๆของเรานะครับผมที่ติดอยู่ในโลกกระจกนะครับผมซึ่งพวกเธอพยายามหาทางออกนะแต่ก็ยังไงก็หาไม่เจอนะครับเพราะนี่คือโลกแห่งกระจกนะครับที่ไม่มีทางออกนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็ตัดฉากไปดูน้องซันเซ็ตกันบ้างนะครับน้องซันเซ็ตนะครับพอหลังจากข้ามมาจากอีเควสเทียเรียบร้อยแล้วนะครับผมเธอก็เลยได้ชวนน้องสตาร์ไลท์นะครับที่กลับมาด้วยกันนะครับไปดูภาพยนตร์นะครับที่โรงหนังนั่นเองนะครับผมในขณะที่เธอไปถึงหน้าโรงหนังนั่นเองนะครับผมเธอก็ได้พบกับน้องจูนิเฟอร์ของเรานะครับผมที่อยู่ด้านหน้าโรงหนังนะครับแล้วเธอก็ตกใจมากเลยนะครับที่น้องจูนิเฟอร์นะครับมีเข็มกลัดของน้องฟัตเตอร์ชายติดอยู่ที่หน้าอกนะครับผมเธอก็เลยบอกให้น้องสตาร์ไลท์นะครับหลบอยู่ด้านหลังตู้คีบตุ๊กตาก่อนนะครับผมแล้วเธอก็ได้เข้าไปคุยกับน้องจูนิเฟอร์นะครับว่าเธอไปเอาเข็มกลัดมาได้ยังไงนะครับผมส่วนน้องจูนิเฟอร์ของเรานะครับผมก็ไม่ยอมตอบอะไรนะครับน้องซันเซ็ตของเรานะครับก็เลยตัดสินใจนะครับใช้พลังเวทมนต์ของเธอนะครับในการอ่านความทรงจำของน้องจูนิเฟอร์นะครับก็เลยทำให้ได้รับรู้ว่าจูนิเฟอร์นะครับได้ใช้กระจกเวทมนต์นะครับดูดกลืนกลุ่มสาวๆเข้าไปในโลกของกระจกนั่นเองนะครับผมพอน้องซันเซ็ตนะครับผมได้รู้ความจริงนะครับเธอนะครับก็พยายามพูดหว่านล้อมนะครับให้น้องจูนิเฟอร์นะครับทิ้งกระจกนั้นไปซะนะเพราะกระจกนี้จะทำให้เธอเจอแต่สิ่งที่มันไม่ดีนะครับผมเพราะมันมีพลังอันชั่วร้ายของเวทมนต์เอเควสเทียนะสิงสู่อยู่นั่นเองครับผมน้องจูนิเฟอร์นะครับก็ไม่ยอมฟังนะครับเธอก็ได้ใช้กระจกนะครับดูดกลืนน้องซันเซ็ตเนี่ยเข้าไปด้วยอีกคนหนึ่งนะครับผมเลยทำให้นะครับสร้อยคอเวทมนต์ทั้งเจ็ดชิ้นนะมันรวมกันอยู่ในที่เดียวนะครับเลยกลายเป็นพลังงานนะครับทำให้น้องจูนิเฟอร์นะครับสามารถกลายร่างเป็นจูนิเฟอร์มอนทาสนะครับผมก็คือกลายเป็นอสูรเวทมนต์นั่นเองนะครับผมด้วยความที่น้องอยากเป็นดาราน้องก็เลยใช้ชื่อเดิมนะครับตอนอยู่ในร่างนี้นั่นเองนะครับก็เลยทำให้ร่างนี้มันไม่มีชื่อนะก็เลยชื่อเจนนิเฟอร์มอนทาสแล้วน้องสตาร์ไลท์นะครับก็ได้เห็นว่าจูนิเฟอร์นะครับกลายร่างเป็นอสูรเวทมนต์นะครับเธอก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะไปช่วยชาวเมืองนะครับที่อยู่ในห้างแห่งนี้นั่นเองนะครับผมโดยการที่เธอจะพยายามแย่งกระจกบานนั้นนะครับให้ห่างจากน้องจูนิเฟอร์ให้ได้มากที่สุดนะครับผมพอน้องสตาร์ไลท์ได้โอกาสนะครับเธอก็ได้เข้าไปแย่งกระจกมาจากน้องจูนิเฟอร์นะครับผมแต่กลายเป็นว่าเธอนะครับทำกระจกหลุดมือนะครับทำให้กระจกหล่นแตกนะครับผมเลยทำให้โลกกระจกนะครับร้าวไปด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วน้องจูนิเฟอร์นะครับก็พยายามแย่งกระจกคืนนะครับแล้วก็พยายามใช้พลังที่อยู่ในกระจกนะครับให้ดูดกลืนน้องสตาร์ไลท์นะเข้าไปในกระจกนะครับผมกลายเป็นว่าเธอไม่สามารถใช้พลังได้นะครับถ้าเธอไม่ถือกระจกนะครับส่วนน้องสตาร์ไลท์นะครับก็พยายามใช้พลังที่อยู่ในกระจกนะครับเพื่อดึงเพื่อนๆของเธอนะออกมาจากกระจกนะครับเธอก็ไม่สามารถใช้พลังได้เช่นกันนะครับผมแล้วทั้งสองคนนะครับก็เล่นวิ่งไล่จับกันนะพยายามแย่งกระจกกันไปกันมานะครับเลยทำให้กระจกยิ่งร้าวแล้วก็ยิ่งแตกมากกว่าเดิมนะครับผมแล้วน้องสตาร์ไลท์นะครับก็พยายามพูดเตือนสติน้องจูนิเฟอร์นะครับว่า
เธอกำลังตามหาชื่อเสียงจริงๆเหรอ หรือเธอกำลังตามหาอะไรอยู่
เช่นอะไร
เช่น เพื่อนไง
แล้วใครกันอยากจะเป็นเพื่อนกับฉัน
ฉันไง
ทำไม
ก็เพราะว่าฉันเข้าใจเธอจูนิเปอร์ เธอคิดว่าการล้างแค้นจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นแต่เปล่าเลย ได้โปรดอย่าทำความผิดที่ทำให้เธอเสียใจไปตลอดชีวิตของเธอเลย
แค่นี้ฉันก็ทำผิดมามากแล้วสิ่งที่ฉันทำมันมัน ไม่น่าให้อภัย
ไม่จูนิเปอร์ฉันรู้พวกเขาจะให้อภัยเธอแต่ก่อนอื่นเธอจะต้องปล่อยพวกเขาออกมาก่อน
ได้คำพูดที่ซื่อตรงและจริงใจของน้อง Starlight นะครับเลยทำให้น้องจูนิเฟอร์นะครับผมตัดสินใจที่จะปล่อยกลุ่มสาวๆออกมาจากโลกกระจกนั่นเองนะครับผมและกลุ่มสาวๆของเรานะครับผมก็ได้ปลอดภัยออกมาจากโลกกระจกนะครับผมแล้วน้องจูนิเฟอร์นะครับก็ได้กล่าวขอโทษกลุ่มสาวๆของเรานะครับผมซึ่งกลุ่มสาวๆของเรานะก็ไม่ได้ถืออะไรนะครับเพราะว่าการให้อภัยนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับที่เพื่อนควรจะมีให้กันได้นั่นเองนะครับผมและนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวของน้องจูนิเฟอร์นะครับผมสาวแว่นสุดน่ารักนะครับผมตัวร้ายที่ถูกลืมจากซีรีส์ My Little Pony นะครับผมอันที่จริงนะครับน้องเขาก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่พยายามตามหาความฝันตัวเองนะครับแล้วก็พยายามทำความฝันตัวเองให้เป็นจริงนะครับผมถึงเส้นทางที่เธอเลือกมันจะไม่ดีถึงมันจะร้ายกาจต่อคนอื่นนะครับผมแต่ยังไงเธอก็แค่เด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่พยายามจะทำให้ความฝันของเธอเป็นจริงนั่นเองนะครับผมพอพูดมาถึงตรงนี้แล้วพี่ป่วนก็รู้สึกเศร้านะครับเพราะพี่ป่วนอยากจะให้ทุกคนนะครับไปรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับผมแต่ซึ่งการรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับในขณะนี้นะครับมันหาดูได้ยากมากๆเลยนะครับผมแต่ละแอปก็มีแค่ไม่กี่ซีซั่นนะครับอาจจะมีแค่ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสามหรืออาจจะมีแค่ซีซั่นเดียวนะครับผมแต่ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับสนับสนุนของแบบถูกลิขสิทธิ์กันด้วยนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวของน้องจูนิเฟอร์มอนทราสนะครับผมสาวแว่นสุดน่ารักนะครับตัวร้ายจาก My Little Pony Equestria Girl นะครับตัวร้ายที่ถูกลืมอีกหนึ่งตัวนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครอยากให้พี่ป่วนทำคลิปเกี่ยวกับ My Little Pony ตัวไหนนะครับผมสามารถทิ้งชื่อไว้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมถ้ามีชื่อตัวละครตัวไหนนะครับเรียกร้องมามากๆนะพี่ป่วนก็จะทำตัวนั้นให้ก่อนเลยนะครับผมและตอนนี้พี่ป่วนก็จะขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ป่วนขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับทุกคนอย่าลืมสนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์กันด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า